สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เป็น scenario ที่ หก ครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Dyspepsia นะครับ scenario ที่ หก นะครับ ก็คือเหมือนมีเป็นในเว็บไซต์นะครับ ก็คือมาถามคุณหมอว่าจะมีวิธีกำจัดลมอย่างถาวรไหมดิฉันอยากกลับไปดื่มน้ำผัก ก็อยากกินผักสดมากนะครับ แล้วก็ถามว่าเออจะรับประทานอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกนะครับ มีคอร์สไหนที่เปิดเออวิธีการทานผักอย่างถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ถามว่าแบบต้องไปส่องกล้องตรวจกระเพาะลำไส้ไหมนะครับ ส่วนคำตอบที่คุณหมอตอบในเว็บไซต์นะครับ ก็คือถามว่า ท้องอืดเต็มท้องเนี่ยหรือ dyspepsia จะทำยังไงดี ก็คือเป็นบอกว่าเป็นปัญหาระดับชาติ หรือเผลอๆอาจจะเป็นปัญหาระดับโลกเลยแหละ ดังนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ เรื่องท้องอืดนะครับ ซึ่งประเด็นชนิดและสาเหตุของท้องอืดเนี่ยมีการประชุมผู้เชี่ยวชาญท้องอืดของโลกครั้งหลังสุดหรือ Rome Criteria สี่นะครับ ได้แบ่งโรคท้องอืดออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ แต่ก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยแบ่งไปงั้นแหละยังไม่รู้จะรักษายังไง แต่ก็ขอแบ่งไว้ก่อนนะครับ ก็คือประเด็นการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย หลักก็คือเหมือนมีบางอันก็คือได้ผลบ้างบางอันก็ไม่ได้ผลบ้างนะครับ ซึ่งก็คือเขาก็ list มาสี่อย่างนะครับ ก็คือมีอันแรกเนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์คลายกระเพาะอาหารส่วนปลายนะครับ หรือว่า mosapride นะครับ หรือแก๊สโมตินชื่อการค้านะครับ กลุ่มที่ สอง ก็คือยาที่ออกฤทธิ์เพิ่มสารเคมีปลายประสาทอัตโนมัติอะซิทิลโคลีนนะครับ เช่นยา เอ่อ อะโซทีเอไมนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นยาแก้แพ้หรือไซโปรเฮปทาดีนนะครับ ส่วนยากลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นพวก antidepressant พวก ที ซี เอ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือไม่รวมกลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ นะครับ นอกจากนี้นะครับก็คือโรคท้องอืดเนี่ยมักแยกไม่ออกจากพวกโรค GERD ต่างๆนะครับ ดังนั้นแพทย์จึงมักรักษาโรคกรดไหลย้อนหรือ GERD ร่วมด้วยไปเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปมาเข้าถึงความคำถามของเรานะครับ ก็คือมี สามคำถามนะครับคำถามแรกนะครับก็คือ Find more evidence and discussion to support or disprove this นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะหาเป็น literature review นะครับ มาช่วย support หรือว่า disprove ในเอ่อ scenario ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ส่วนในข้อ สอง แล้วก็ข้อ สาม นะครับ ก็จะมา discuss ถึงเรื่อง Rome criteria นะครับ แล้วก็จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง Rome criteria สาม แล้วก็ Rome สี่ นะครับ อ่า มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ คำถามแรกนะครับ ก็คือเขาถามว่า เออ กินผักเนี่ยมันช่วยจริงหรอ แล้วมันช่วยกินผักอะไรถึงช่วยยังไงนะครับ ก็คือมีงานวิจัยชื่อว่า Prevalence of Dyspepsia and its Correlation with Demographic Factor and Lifestyle in Shiraz Southern Iran นะครับ ตีพิมพ์ในวารสาร Middle East Journal of Digestive Disease นะครับ ตีพิมพ์ตอนเดือนมกราคมปีคริสตศักราช สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถอ่าน Full Text ได้จากการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับ เออจะเล่าให้เกี่ยวกับงานวิจัยนี้คร่าวๆนะครับ ก็คืองานวิจัยนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ นำเอ่อผู้เอ่อคนไข้ที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีนะครับจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนเนี่ยมา interview ตอนระหว่างเดือน April ถึง September ปี สองพันสี่ นะครับ ก็คือใช้เป็น questionnaire ก็คือ questionnaire เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเป็น demographic factor lifestyle data แล้วก็เกี่ยวกับพวก จี ไอ symptom ต่างๆ นะครับ ซึ่งผลจากงานวิจัยเนี่ยก็คือพบว่า คืองานวิจัยเนี่ยเขาศึกษาด้วยเนี่ยว่าแบบเออคนเอาคนที่เป็นแบบ healthy มาเลยเนี่ยว่าแบบมาทำ questionnaire นะครับ คือพบว่าคนในกลุ่มคนที่ healthy เนี่ยมีคนที่เป็น dyspepsia เนี่ยจำนวน ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของเอ่อจำนวนกลุ่มที่นำมาศึกษาทั้งหมดนะครับ ซึ่งพบว่า prevalence เนี่ยของการเป็น dyspepsia เนี่ยก็คือจะมากที่สุดในคนที่เป็นผู้หญิงนะครับ หรือว่าคนที่มีเป็น smoker หรือว่าเป็น เอ็น เอส เอด use นะครับ รวมถึงพวกที่มีเป็น psychological distress ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็พบว่า inverse relationship ก็คือประมาณว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่จะมี dyspepsia น้อยสุดเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ consumption pickle หรือแตงกวาดองนะครับ ผลไม้และก็ผักเนี่ย จะมีเป็น inverse relationship ก็คือมีความสัมพันธ์ทำให้การเกิด dyspepsia น้อยสุดนะครับ ก็คืองานวิจัยเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันเป็น cross sectional study นะครับ ศึกษา ณ เวลาตอนนั้นเลยนำประชากรมาทั้งหมดที่เป็น healthy healthy ประชากรที่ healthy นะครับ แล้วก็มาดูเลยว่าเออเนี่ยมี dyspepsia กี่คน แล้วคนที่เป็น dyspepsia เนี่ยเขาใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไง อะไรที่ทำให้เป็น dyspepsia เยอะ อะไรที่ทำให้เป็น dyspepsia น้อยนะครับ อันนี้คือเป็นตารางที่ให้ดูสักครู่นี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยคนที่กิน pickle หรือว่าแตงกวาดองเนี่ยก็คือเออจะพบว่าเออไม่เป็นคนที่กินเนี่ย yes นะครับ ก็คือไม่เป็น dyspepsia เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี p value ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับเอ้ยขอโทษครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเป็นมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ส่วนไฟเบอร์ก็คือ fruit and vegetable ก็เช่นกันนะครับ โดยตรงช่อง yes นะครับ ก็พบว่าคนที่ no dyspepsia เนี่ย คิดเป็น เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ มี p value ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ นะครับ อันนี้ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือมีนัยสำคัญทางสถิติเช่นเดียวกันครับ ซึ่งไอ้เรื่อง pickle เนี่ยก็คือตรงนี้อาจจะไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องของ confounding bias ได้นะครับ เพราะว่าบางทีไม่แน่ใจว่าในภูมิภาคอิหร่านเนี่ยอาจจะมีการกิน pickle เนี่ยร่วมกับผลไม้ชนิดอื่น หรือผักชนิดอื่นเนี่ยก็คืออาจจะกินด้วยกันเลย ก็คืออาจจะตอบไม่ได้ว่าเออไอตัว pickle pure ๆเนี่ยทำให้มันช่วยเรื่อง dyspepsia ได้จริงหรือเปล่านะครับ อาจจะมีเรื่อง confounding effect ได้ก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเค งานวิจัยแรกของคำถามของในโพสต์แรกก็ได้จบไปแล้วนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือเป็นคำถามที่สองนะครับ ก็คือที่เป็นคุณหมอมาตอบว่าเออมียาสี่ชนิดเนี่ยที่สามารถช่วยเรื่อง dyspepsia ได้ก็จะมาดูยาทีละตัวกันนะครับ ยากลุ่มแรกนะครับก็คือเป็นยา mosapride หรือว่า Gasmotin ครับ ก็คือมีงานวิจัยชื่อว่านะครับเป็น Mosapride Treatment for Functional Dyspepsia นะครับ งานนี้เป็นงานวิจัยแบบ Meta Analysis เอ่อ Meta Analysis นะครับ ตีพิมพ์ใน Journal of Gastroenterology and Hepatology นะครับ ตีพิมพ์ในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสิบห้า ซึ่งเพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดู Full Text ได้จาก คิว อาร์ Code นี้เช่นกันนะครับ งานวิจัยนี้นะครับก็คือเป็นงานเออเป็น Meta Analysis เนี่ยที่นำเอา อาร์ ซี ที หรือ Randomized Control Trials ระหว่างปี สองพันสอง ถึงปี สองพันสิบสาม มาศึกษาดูนะครับ โดยหลังจากที่คัดเลือกไปแล้วเนี่ยก็คือได้เป็น สิบสาม อาร์ ซี ที ที่เอ่อเข้ากับ inclusion criteria ของ journal นี้นะครับ ของ study นี้นะครับ ก็คือเพราะว่ามีเป็น หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คนที่ใช้ mosapride นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็น control patient นะครับ ซึ่ง control patient เนี่ยคือเขานิยามว่าเออจะเป็นคนที่ใช้ placebo ก็ได้ หรือว่าเป็นการใช้ยาอื่นๆก็ได้นะครับ จากการทำ meta analysis นะครับ ก็คือพบว่า mosapride เนี่ยมีเป็น relative risk ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า นะครับ เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ interval อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหกเก้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็มี p value ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง นะครับ ซึ่งพบว่าตรงนี้เนี่ยก็คือ อาร์ อาร์ เนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ก็คือตีไปประมาณ หนึ่ง พอดีนะครับ ส่วน ซี ไอ ก็คือคร่อม หนึ่ง ด้วย ส่วน p value เนี่ยก็ non significant นะครับ ก็คืออาจจะสรุปได้ว่า mosapride กับเอ่อ control patient เนี่ยก็คือไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะครับ ในการ treatment นะครับ ทีนี้เนี่ยเขามีการทำ sensitivity analysis ด้วย ก็คือเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า sensitivity analysis คืออะไรนะครับ sensitivity analysis เนี่ยก็คือเหมือนการนำเป็นเหมือนการเป็นการศึกษาย่อยในนำกลุ่มประชากรย่อยๆ หรือว่าการศึกษาย่อยๆเนี่ยมาศึกษาในประชากรใหญ่อะครับพูดอย่างนี้อาจจะงงก็คือเดี๋ยวยกตัวอย่างในเคสนี้เลยเลยกัน ก็คือเหมือนเคสนี้ก็คือเขาเอา อาร์ ซี ที มาทั้งหมดใช่ไหมครับเขาดึงดึงมาแค่ส่วนที่เป็น high quality อาร์ ซี ที เท่านั้นนะครับ อันที่เป็น low quality เนี่ยเขาไม่เอา คือถ้าเพื่อนๆไปอ่านใน full text เนี่ยเขาก็จะมี criteria แบบเป็นสกอร์อยู่ว่าแบบเอออันไหนเป็น high quality บ้าง low quality บ้าง แต่ตอนนี้จะขอไปพูดถึงนะครับ สรุปง่ายๆเนี่ยคือเขาเอาเฉพาะเลือกมาเฉพาะ high quality อาร์ ซี ที มาเนี่ย ซึ่งพอดูเฉพาะแค่ไอตัวที่เป็น high quality อาร์ ซี ที แล้วเนี่ยเขาพบว่า mosapride เนี่ยมี อาร์ อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือพูดว่าเออ mosapride เนี่ยเออมันดีกว่ากลุ่ม control patient นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย p value เนี่ยมันได้ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเออมีน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือมีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย พอดู sensitivity analysis อื่นเนี่ย เช่นอันต่อไปก็เขาดูเรื่องเป็นเฉพาะเฉพาะเออ ผู้ป่วยที่ diag functional dyspepsia โดยใช้ Rome criteria สาม เท่านั้น Rome สาม criteria เท่านั้นนะครับ คือเหมือนในตอนตอนที่เขาทำงานวิจัยนี้เนี่ยมันมีตอนนั้นยังไม่มี Rome สี่นะครับก็คือมีแค่ Rome สอง กับ Rome สาม ก็คือเขามาปะปนกันเลย แต่ทีเนี้ยเขาเลือกมาเฉพาะงานวิจัยที่ใช้ Rome สาม มาใช้ใน Meta Analysis นะครับ คือพบว่าถ้าใช้เฉพาะเฉพาะ Rome สาม นะครับ ก็คือ mosapride เนี่ยมี อาร์ อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แต่ P อันเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ก็คือเออไม่มี statistic significant นะครับ ก็คือไม่แตกต่างกันระหว่างกลุ่ม control patient กับคนที่ใช้ mosapride นะครับ ต่อไปมาดู sensitivity analysis อันต่อไปกันครับ คือเขาดูว่าเออเอองานวิจัยที่มี funding source ก็คือมีเป็นแบบ อาจจะเป็นบริษัทยาที่เขาทำตัว mosapride เองหรืออะไรก็ตามให้สนับสนุน funding นะครับ กับกลุ่มที่ไม่มี funding resource เนี่ยเขาพบว่าเออกลุ่มที่มี funding resource เนี่ยมี อาร์ อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่ง นะครับ มี p value ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งอันนี้เออมีนัยนัยสำคัญทางสถิตินะครับว่า mosapride เนี่ยดีกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับพอไปดูในกลุ่มที่เป็น sensitivity เอ่อ sensitivity analysis ในกลุ่มที่เป็นไม่มี funding resource มา support นะครับ ก็พบว่า อาร์ อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหกหก แล้วก็มี p value ที่ไม่ significant นะครับ อืม ก็คือสรุปแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เออจากการศึกษาทั้งหมดเลยเนี่ย overall แล้วเนี่ย ก็คือใช้ทางเป็น เอ่อ ทางเครื่องมือทางสถิติอย่างต่างๆ เนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ ก็พบว่าสรุปแล้วสุดท้ายเนี่ย analysis สุดท้ายก็คือไม่มี significant effect ที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างการใช้ mosapride กับเอ่อ control patient ในการรักษา functional dyspepsia นะครับ ซึ่งที่ผมพูดไปเนี่ยว่าไอตัว sensitivity analysis เนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันก็บางอันก็บอกว่าดีกว่า บางอันก็บอกว่าเท่ากันเนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็น heterogeneity เนี่ยก็คือเกิดจากการที่นำ อาร์ ซี ที แต่ละอันเนี่ยมีการศึกษาที่แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ เช่น มีการ diagnostic criteria for functional dyspepsia ที่แตกต่างกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าบางอันก็ใช้ Rome สองบางอันก็ใช้ Rome สาม หรือว่าการวัด outcome อะไรที่ต่างกันเนี่ย ตรงนี้ทำให้มี heterogeneity ค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้ บางอันสรุปว่าดีกว่า บางอันสรุปว่าไม่ได้ต่างกับตัว control นะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการไปทำงานวิจัยเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้พัฒนาให้น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ครับยาต่อไปที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือ acotiamide นะครับ ก็คือตัวยา acotiamide เนี่ยก็คือมี study ชื่อว่า A Placebo Controlled Trial of Acotiamide for Meal Related Symptoms of Functional Dyspepsia นะครับ ตีพิมพ์ในวารสาร Gut นะครับ หรือว่า Gastroenterology and Hepatology นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนวารสารย่อยใน บี เอ็ม เจ Journals ซึ่งตีพิมพ์ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบสอง นะครับ งานวิจัยนี้นะครับเป็น อาร์ ซี ที นะครับ ก็คือทำใน Multi Center นะครับโดยงานวิจัยนี้เนี่ยก็คือเขาจะนำผู้ป่วยที่ได้แอคเป็น functional dyspepsia เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือได้รับ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมของ acotiamide นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยได้เป็น placebo นะครับ กินวันละ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็กินไป สี่ สัปดาห์เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะนำ follow up สี่ สัปดาห์นะครับ โดยตอน follow up เนี่ยเขาก็ใช้เออคะแนนประเมินเนี่ยเป็น Global Assessment of Overall Treatment Efficacy นะครับ ซึ่งจะดูว่าเออไอสกอร์เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือเพื่อนๆก็ไปดูใน คิว อาร์ code นี้ได้เลย เพราะว่าจะมีเป็น full text อยู่ตรงนี้จะขอไม่กล่าวถึงนะครับ เรามาดูผลการศึกษาของงานวิจัยนี้กันดีกว่าครับ ผลของงานวิจัยการศึกษานี้เนี่ยเขาบอกว่า เออคนที่ได้เออ acotiamide เนี่ยคือมี ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ที่ response นะครับ ส่วนคนที่เป็น placebo เนี่ยมี สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ response นะครับ ตรงนี้เนี่ย p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แสดงว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ส่วนเขาก็ดูเรื่องของการว่ามี elimination rate of all three meal related symptom ด้วยนะครับ เออ ตอนนี้ผมลืมกล่าวถึงในตอนแรกคือนอกจากไอตัวดูสกอร์ โอ ที อี แล้วเนี่ย เขาจะดูไอตัว elimination rate of all three meal symptom ด้วยก็คือดูว่าเออเรื่องเออ post prandial fullness ดีขึ้นไหม upper abdominal pain bloating ดีขึ้นไหม แล้วก็เรื่อง early satiation เนี่ยดีขึ้นไหมนะครับ ก็คือเหมือนในผู้ป่วยในรายนี้เลยที่มีเรื่อง abdominal bloating นะครับ ซึ่งผลการศึกษาไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาพบว่า คนที่ใช้เอ่อ acotiamide เนี่ย สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาการ symptom พวกนี้ดีขึ้น ส่วน placebo เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติจาก p value ที่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็คือเหมือนเขาก็ดูในเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรื่อง quality of life ต่างๆ เขาก็พบว่าคนที่ได้ acotiamide เนี่ย improve มีมาก improve เรื่อง quality of life มากกว่า placebo นะครับ ส่วน number need to treat เนี่ย ก็คือของ โอ ที อี เนี่ยก็คือเป็น หก แล้วก็ symptom elimination rate ก็คือ สิบหก นะครับสำหรับยาตัวนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ย conclusion นะครับ ก็คือพบว่าใน สี่ week เนี่ย acotiamide เนี่ยมี significantly improved symptom นะครับ ในผู้ป่วยที่เป็น functional dyspepsia นะครับ เทียบกับ placebo นะครับ แสดงว่ายาตัวนี้ก็คือถือว่าช่วยได้นะครับ ต่อไปยาตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็น cyproheptadine นะครับ ยาตัวนี้เนี่ยก็คือมีตีพิมพ์ใน study ที่ชื่อว่า Cyproheptadine used in children with functional gastrointestinal disorder นะครับ ตีพิมพ์ใน Journal of Pediatric Gastroenterology and Nutrition นะครับ ตีพิมพ์ตอน March สองพันสิบหก นะครับ ก็คือ full text ก็คือได้ คิว อาร์ code นี้สแกนได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จะบอกว่า ตัวนี้เนี่ย applicable ในคนไข้ scenario ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นการศึกษาในเด็กนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยในยาตัวนี้เนี่ยการศึกษาในผู้ใหญ่เนี่ยเท่าที่หาดูยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยจะขอนำตัวนี้มาก่อนนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเอาไป apply ใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่าเรามาดูงานวิจัยตัวนี้กันดีกว่าครับ งานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็คือศึกษาเป็นแบบ retrospective นะครับ โดยผลเนี่ยผลการศึกษาเนี่ยก็คือ พบว่าใน สามร้อยเจ็ด patient เนี่ยก็คือมี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนี่ยที่นำมาศึกษาจริงนะครับ ก็คือ มี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงนะครับ อายุเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด ปีนะครับ พบว่า เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมี complete symptom improvement นะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ไม่มี improvement เลยหรือมีเพียง partial improvement นะครับ ก็คือ cyproheptadine เนี่ยก็คือมี effective ในการ improve symptom ของ functional abdominal pain และก็ functional dyspepsia นะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับ ก็คือส่วนค่าทางสถิติต่างๆเนี่ยก็คือสามารถไปสแกนสแกนดู คิว อาร์ code ได้ใน full text นี้ได้เลยนะครับ ต่อไปมาถึงยาตัวสุดท้ายที่กล่าวถึงใน scenario นะครับ ก็คือยากลุ่ม antidepressant นะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยก็คือมีการศึกษาใน study ที่ชื่อว่า Antidepressant in the Treatment of Functional Dyspepsia: A Systematic Review and Meta-Analysis นะครับ ตีพิมพ์ในวารสาร พี แอล โอ เอส ตอน June สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งสามารถ access full text ได้จาก เอ่อ คิว อาร์ code นี้เลยนะครับ การศึกษานี้เนี่ยก็คือ เป็นการศึกษา efficacy ของ antidepressant ในการ management ของ functional dyspepsia ใน adult นะครับ โดยเป็นการศึกโดยการโดย method เนี่ยก็คือเป็นการทำ meta analysis โดยการนำเอา อาร์ ซี ที ต่างๆนะครับ ที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับ efficacy ของ antidepressant ในการ management ของ functional dyspepsia ใน adult มานะครับ อ่ามาดูที่ result ของ study นี้กันนะครับ ก็พบว่า มีเอ่อแปด อาร์ ซี ที เนี่ยที่เข้าได้กับ inclusion criteria แล้วก็เอ่อ นำมาศึกษานะครับ ซึ่ง inclusion criteria เนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็สามารถเปิดดูได้ใน full text ใน คิว อาร์ code เลยนะครับ ผลการศึกษาเนี่ยครับพบว่า pooled relative risk เนี่ย ของ symptom unimproved อันนี้เป็น unimproved นะครับ ของ ที ซี เอ เนี่ยเทียบกับ placebo คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ ที่ ศูนย์จุดหกสอง ถึง ศูนย์จุดเก้าสี่ ไม่คร่อมหนึ่งนะครับ แล้วก็ P value เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งมีเออนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ตรงนี้นะแปลผลง่ายๆว่ายังไง ก็คือตรงนี้พูดง่ายๆว่า เขาเอาตัวที่วัดเนี่ยเป็นคำว่า unimproved ก็คือเป็นเหมือน harm ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า อาร์ อาร์ เนี่ยมันได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก ซึ่งการที่ อาร์ อาร์ ได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก เนี่ยก็คือแปลว่ามันน้อยกว่า หนึ่ง ก็คือเหมือนมันเป็น risk ที่มัน reverse นะครับ ซึ่ง reverse ของ reverse ของ unimprove ก็คือ improve สรุปง่ายๆเลยเพิ่มความไม่งงก็คือว่า ตัว ที ซี เอ เนี่ยมันสามารถเอ่อ improve เอ่อเรื่อง efficacy ในการ treatment ของ functional dyspepsia ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ by contrast ครับ เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยเรามาศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มี benefit ดีกว่า placebo เลย อาร์ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง พอดีเป๊ะเลยนะครับ แถมเอ่อตัว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ เนี่ยก็คล่อม หนึ่ง อีกนะครับ Conclusion ครับ สรุปว่างานวิจัยเนี้ยจากการทำ meta analysis เนี่ยก็คือพบว่า ที ซี เอ เนี่ยเออมี effective ในการ treatment functional dyspepsia ได้ แต่ว่า เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยก็คือไม่ effective ในการ treatment functional dyspepsia นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็น แปดงานวิจัยที่มานำมาใช้ใน meta analysis นี้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเขาก็มีการแต่ละแต่ละตัวงานวิจัยเนี่ยก็มีการศึกษาทั้ง ที ซี เอ และก็มีการศึกษาทั้ง เอส เอส อาร์ ไอ มี antidepressant ทั้งสองกลุ่มนะครับ ส่งผลก็อย่างที่กล่าวไปแล้วสักครู่นี้นะครับ อ่าเรามาก็มาสรุปคำถามกันนะครับ ว่าอันไหนเป็น sub evidence sub มี evidence support อันไหนเป็น evidence ที่ disprove นะครับพบว่า vegetable เนี่ยการกินผักเนี่ยเออก็คือสามารถ improve symptom ได้นะครับ ต่อไป mosapride เนี่ยก็คือเป็น disprove ก็คืองานวิจัย meta analysis ที่นำมาให้ดูเนี่ยพบว่าไม่ได้ช่วย improve symptom นี้นะครับ ต่อไป acotiamide cyproheptadine antidepressant เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือ support มี evidence support หมดเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย อย่างตัว cyproheptadine เนี่ยถึงจะ support ก็จริง แต่ว่าอาจจะมา apply ใช้กับผู้ป่วยใน scenario ไม่ได้ เท่าที่ควร เพราะว่าส่วนเป็นการศึกษาในเด็กนะครับ อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วก็เลยดอกจันไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน antidepressant เนี่ยก็คือเฉพาะ ที ซี เอ เท่านั้นนะครับ เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยพบว่าไม่ต่างกับ placebo นะครับ โอเค ก็จบคำถามข้อใหญ่ข้อแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ Rome นะ criteria ต่างๆนะครับ
ต่อมานะครับจะพูดถึง Rome โฟร์ Criteria นะครับของ Irritable Bowel Syndrome นะครับ โดย Irritable Bowel Syndrome เนี่ยคือภาวะปวดท้องที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของอุจจาระนะครับ โดยที่ไม่มี underlying organic cause อยู่ โดยอาการปวดท้องเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง วันต่ออาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นมานาน สาม เดือน และเข้ากับ criteria สอง ข้อขึ้นไปดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือมีอาการสัมพันธ์กับการขับถ่ายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของความถี่ของการขับถ่าย และมีอาการเปลี่ยนแปลงของลักษณะของอุจจาระ โดยที่ต้องมีอาการของ criteria เหล่านี้มากกว่า สาม เดือน และต้องมีอาการตั้งแต่ onset เนี่ยมากกว่า หก เดือนขึ้นไป ความแตกต่างของ Rome ทรี กับ Rome โฟร์ นะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ เรื่องของอาการปวดนะครับ ผู้แต่งได้นำคำว่า discomfort ออกไปนะครับ จาก criteria เนื่องจากว่าผู้แต่งเห็นว่าคำนี้มันมีความหมายที่คลุมเครือ แล้วก็เมื่อนำไปแปลเป็นภาษาอื่นๆเนี่ยมีสามารถเอาไปแปลได้ค่อนข้างยากครับทำให้ผู้แต่งตัดสินใจเอาคำนี้ออกไป ต่อมานะครับคือเรื่องของความถี่นะครับ ความถี่ของอุจจาระของการผิดปกติของอุจจาระเนี่ยถูกเพิ่มจาก สาม วันต่อเดือนนะครับ เป็น หนึ่ง วันต่ออาทิตย์นะครับ โดย การเพิ่มความถี่อันนี้มาจากการศึกษาของคณะผู้จัด โดยการทำแบบสอบถามไปให้กับผู้ที่มีอาการของ Irritable Bowel Syndrome ได้จัดทำแบบศึกษา แล้วก็ออกมาเป็นผลสรุปดังนี้ครับ ต่อมานะครับก็คือผู้แต่งได้เปลี่ยนคำว่า improvement of with defecation นะครับออกไป เนื่องจากว่ามีผู้เข้าศึกษาหลายคนเนี่ยได้complain ว่าอาการปวดท้องเนี่ยไม่ได้หายไปหลังจากการถ่ายอุจจาระแล้ว และก็บางครั้งเนี่ยอาการปวดก็จะรุนแรงมากขึ้นไปอีกด้วยครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับ ผู้แต่งได้นำคำว่า onset ออกไปนะครับ เนื่องจากว่าอาการปวดและลักษณะอุจจาระและความถี่เนี่ยมักจะไม่สัมพันธ์กันโดยตรงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการแบ่ง subtype ของ ไอ บี เอส เนี่ยออกเป็น สี่ ลักษณะนะครับ โดยตามลักษณะของ stool นะครับ โดยจะใช้ Bristol Stool Chart นะครับเป็น reference นะครับ โดย type แรกนะครับก็คือ ไอ บี เอส ซี นะครับก็คือ constipation นะครับ โดยนิยามของ ไอ บี เอส ซี เนี่ยก็คือมีลักษณะของอุจจาระเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะพบเป็นลักษณะอุจจาระลักษณะที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับ แล้วก็มีน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะพบเป็นอุจจาระลักษณะที่ หก กับ เจ็ด ครับ ต่อมา ไอ บี เอส ดี นะครับ D ก็คือ diarrhea นะครับ ก็คือจะมีจะพบลักษณะของอุจจาระลักษณะที่ หก กับ เจ็ด เนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และพบลักษณะอุจจาระที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมา ไอ บี เอส เอ็ม นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ mixed bowel habit นะครับ โดยที่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะพบลักษณะของอุจจาระที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ แล้วก็มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะพบลักษณะอุจจาระที่ หกถึงเจ็ด ด้วย ต่อมา ไอ บี เอส ยู นะครับ ก็คือ unclassified นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของผู้ป่วยเนี่ยมีอาการของลักษณะอุจจาระเนี่ยที่ไม่เข้ากับ criteria ทั้ง สาม ข้อข้างบนนี้ครับ ต่อมานะครับจะมาพูดถึง Rome four criteria for dyspepsia นะครับ โดย dyspepsia เนี่ยต้องมีอาการตาม criteria นะครับมากกว่า หนึ่ง ข้อขึ้นไปนะครับ ได้แก่มี bothersome postprandial fullness นะครับ ข้อ B คือมี bothersome early satiation ครับ และข้อ C มี bothersome epigastric pain ครับ ข้อ D คือมี bothersome epigastric burning ครับ และไม่มีอาการของ structural disease ต่างๆนะครับ หรือ underlying organic cause ที่สามารถอธิบายอาการของผู้ป่วยได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ต้องมีอาการตาม criteria พวกนี้มากกว่า สาม เดือน และก็มีอาการ onset เป็นมาทั้งหมดมากกว่า หก เดือนครับ โดยข้อแตกต่างระหว่าง Rome ทรี กับ Rome โฟร์ ในเรื่องของ dyspepsia นะครับ ก็คืออาการที่ bothersome นะครับ โดยใน Rome ทรี เนี่ยจะจัดอาการที่ bothersome ก็คืออาการ postprandial fullness เพียงอย่างเดียว แต่ว่าใน Rome โฟร์ เนี่ยผู้แต่งรวมเอา epigastrium pain นะครับ แล้วก็มี epigastrium burning และ early satiation นะครับ เข้ามาเป็นอาการที่ bothersome ด้วย นอกจากนี้นะครับ เรื่องของ functional dyspepsia เนี่ยยังถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มลักษณะอาการนะครับ ก็คืออาการแรกนะครับคือกลุ่ม postprandial distress syndrome นะครับหรือ พี ดี เอส นะครับ และอีกอาการหนึ่งก็คือ epigastrium pain syndrome นะครับหรือ อี พี เอส โดยจากการศึกษาเนี่ยพบว่ากลุ่มอาการทั้งสองอันนี้สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้นะครับ หรือที่เรียกว่า พี ดี เอส อี พี เอส overlap syndrome นะครับ ทำให้ในการจัด Rome Criteria สี่ ขึ้นมานะครับ มีการเปลี่ยนแปลง criteria บางอย่างนะครับ โดยจากตอนแรกนะครับที่ Rome Criteria สามเนี่ย มีการแยก criteria ของแต่ละซินโดรมออกมาอย่างชัดเจนนะครับ โดยถือว่าแต่ละซินโดรมเนี่ยเกิดแยกกันสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าพอเรามาพบว่ามันมี overlap syndrome ขึ้นมาเนี่ย ใน Rome สี่ เขาได้เปลี่ยน criteria ขึ้นมานะครับ โดย criteria เนี่ยถูกเปลี่ยนให้เข้ากับมีให้เข้ากับการ overlap ที่เกิดขึ้นนี้ อย่างเช่นใน criteria การ diagnosis ของ พี ดี เอส นะครับ ก็จะมี criteria อาการของ อี พี เอส เข้ามาเป็นข้อสนับสนุนด้วย และในทางกลับกันใน criteria ของ อี พี เอส ก็จะมี criteria ของ พี ดี เอส เข้ามาเป็นข้อสนับสนุนด้วยเช่นกันครับ